เซตที่ช่วยให้ตั๊กแตนน้ำหนักลง ยี่สิบสาม กิโลในระยะเวลา สองสาม เดือนเท่านั้นนะคะ นี่เลย ตัวนี้ ชากาแฟโกโก้ น้ำผัก แอนผงมะพร้าวคุมหิวนะคะ ทั้งหมดนี้เลยคือตัวช่วยของแตน เคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปนะคะ ตัวเนี้ยฉีก ชงกับชากาแฟโกโก้ หรือน้ำเปล่าหรือน้ำปั่นน้ำอะไรก็ได้นะคะเป็นผงมะพร้าวคุมหิวนะคะ สามถุง สามร้อยเก้าสิบ บาท แถมส่งฟรีนะ ตอนนี้โปรโมชั่นปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อซองนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ กล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ เวกี้ไฟโต้นะคะ ผักรวม ยี่สิบห้า ชนิดนะคะ แล้วไม่ขม รสมากอร่อยมากนะคะ ไม่มีเหม็นหืนนะคะ ดีมาก ดีท็อกโดยตรงนะคะ เป็นสกัดจากผักนะ นี่ตัวนี้คือโกโก้ชากาแฟโซยูที่ขาดไม่ได้เลยของตั๊กแตนชลดานะคะ ที่กินแล้วน้ำหนักลงตอนนี้อัปเดตจาก เจ็ดสิบแปด เหลือ ห้าสิบห้าจุดเก้า เท่ากับว่าลงไป ยี่สิบสาม กิโลแล้วค่ะ สองสามเดือน สามเดือนตีไปสามเดือนเลย นี่ แล้วยิ่งตอนนี้มีคุมหิวเพิ่มนะ เลิศสแมนแตน ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร ที่สำคัญคืออร่อยมาก เหมือนกินขนมเลยอะ กินเล่นก็ได้ กินเพียวๆเล่นๆก็ได้แบบตักใส่ช้อนเทใส่มือ กินอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดีมากเลยอะ ชอบมาก อย่าลืมนะคะ เซตนี้ปังปังจุกจุกไปเลยค่ะ แต่แนะนำนะคะสำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ สำหรับใครที่ธาตุเบา สิบ กล่องนะคะ นี่ชากาแฟโกโก้คละกันได้เลย สิบ กล่องนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ย สามถุงสำหรับกินหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้ใครธาตุเบา ส่วนใครธาตุหนักเซต ยี่สิบ กล่องนะฮะ โซยูชากาแฟโกโก้คละได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ใครธาตุหนักมากนะ ธาตุหนักอ่ะ ก็ สามสิบ กล่องนะคะ เซต สามสิบ กล่อง บวกกับพวกนี้ไปเลยนี่ มันจะได้ไม่เบื่อ อันนี้เหมือนน้ำผักผลไม้เลย ไม่มีความเหม็นหืนเลยนะคะ อันนี้ผงมะพร้าวสกัดเย็นคุมหิวเพิ่มอีก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงจากปกติพวกนี้มันคุมหิวอยู่แล้วด้วยนะ เลิศจะไม่ลงได้ไงคะคุณ ลงไปแล้ว ยี่สิบสาม กิโล ปังมากแม่ รีบสั่งกันมานะคะ เดี๋ยวโปรโมชั่นจะหมดซะก่อนนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.